สวัสดีครับเพื่อนๆคนบ้าเกมทุกๆคนพบกับผมนนท์เอสเกมมิ่งกันอีกครั้งนะครับและอย่างเช่นเคยครับวันนี้ผมจะมาลง rank นะครับวันนี้ผมกดมาสองคนกับน้องพลสายชิวนะครับ ฮีโร่ที่ผมจะเล่นในเกมนี้นะครับก็จะเป็น toro roaming support นะครับ
ยินดีต้อนรับสู่
ส่วนน้องพลเล่นมาเป็นซานิส offlane นะครับ เพื่อนในทีมที่เหลือก็จะมีตูเลนเป็น jungle นะครับ อิลูเมียเป็นเลนกลางนะครับและสจวตหรือโจ๊กเกอร์ของเรานะครับเป็น carry นะครับ
กับศัตรูไปด้วยกัน
ส่วนของที่ผมจะออกในเกมนี้นะครับเป็นของรวมสายสีเหลืองแบบกดฮิวนะครับชิ้นที่สองเป็นรองเท้ากันสถานะครับชิ้นที่สามเป็นเกราะไฟชิ้นเล็กก่อนนะครับออกแค่ชิ้นเล็กก่อนเพื่อจะได้เร่งออก amulet เป็นชิ้นที่สี่นะครับ พอเราได้ amulet เราก็จะเดินเกมแบบยาวๆแบบไม่ต้องกลับบ้านเลยนะครับเพราะจะเด้งเลือดจาก amulet และเด้ง mana จากของรวมนะครับ ส่วนชิ้นที่ห้าผมจะกลับมาออกมาเป็นเกราะไฟชิ้นใหญ่ครับ Luminum of Ra ครับส่วนชิ้นสุดท้ายออกมาเป็นไกอา Standard นะครับพอครบแล้วจะมีที่ว่างอีกหนึ่งชิ้นนะครับเกมนี้ผมจะออกมาเป็น Shield of the Lost นะครับ เกมนี้เรียกได้ว่าเป็นเกมตึงๆครับเกมตามตลอดเวลานะครับแต่สุดท้ายก็พลิกชนะได้นะครับจะพลิกชนะยังไงไปรับชมในคลิปเต็มพร้อมๆกันได้เลยนะครับยังไงฝากเพื่อนๆช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจช่องเล็กๆของผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับเดี๋ยวบทสรุปผมจะสรุปไปดูท้ายคลิปนะครับดูกันให้จบนะครับ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
First blood!
ถอยมาให้หมดกระทิงดุมาแล้ว
An ally has been defeated.
Dragon and Slayer have appeared.
ขอโทษด้วย
แม้ข้าจะดูบ้าคลั่งแต่ข้ากินมังสวิรัตินะรู้ไหม หลีกไป
An enemy has been defeated. You have been defeated. An enemy has been defeated.
เจ๋งแจ๋ว
ปกป้องเอกนอเยี่ยงชีพ
Dragon has been defeated.
การทุบหน้าเจ้าอย่างรุนแรงคือมารยาทของข้า
ศัตรูเลนดักหายไปแล้ว
An ally has been defeated. Enemy double kill.
ได้เวลา บทขยี้ ชั่ว
Assist in thine execution! Thou art wanted! Assist in thine execution! Witness this!
เฮ้ยอย่ามาแหย่มกับกระทิง
An ally has been defeated. Enemy double kill.
Slayer has been defeated.
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ปกป้องเอทานอร์เยี่ยงชีพ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
Your tower has been destroyed.
ข้าต้องการที่จะระบายความพิโรธของข้าชั่วถอยไปให้หมดกระทิงดุมาแล้ว
skill ultimate ยังไม่พร้อม
An ally has been defeated.
ระวัง เขาของข้าให้ดี โอหังนะ
You have defeated an enemy. Enemy onslaught.
ขอโทษด้วย
An ally has been defeated.
ใจเย็นๆเรา ชนะได้นะใจเย็นๆเราชนะได้นะป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
Your tower has been destroyed. Your team has destroyed a tower. Your team has destroyed a tower.
ฝาก แดงให้ที
อิกราซิลให้พลังแก่พวกเรา
ศัตรูเวทป่าเราแล้ว
Nice assist.
Shut down.
ขอบคุณมากๆนะครับที่มาช่วย
Dragon has been defeated.
แม้ข้าจะดูบ้าคลั่งแต่ข้ากินมังสวิรัตินะรู้ไหม
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
Enemy onslaught.
ป้อมเลนกลางของเรา
An ally has been defeated.
ถูกโจมตี
An enemy has been defeated. Double kill.
ไม่อยากจะเชื่อ
Enemy bloodbath.
ขอโทษด้วย ใจเย็นๆ เราชนะได้นะ
ไม่มีใครหยุดข้าได้
เอช พี เหลือน้อยแล้ว กลับบ้านก่อน ถอย
An enemy has been defeated.
ถอย
Enemy dominating. An ally has been defeated.
ขอโทษด้วย ใจเย็นๆ เราชนะได้นะ
อิกดราซิลให้พลังแก่พวกเรา
Dragon and Slayer have evolved.
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
เฮ้ยอย่ามาแย้มกับกระทิง ทั่ว
Dark Slayer has
ถึงช่วงเวลาโปรดของข้าละ
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
ถอยไปให้หมดกระทิงดุมาแล้ว
Holy Dragon has been defeated.
Your team has destroyed a tower. An enemy has been defeated.
ข้าต้องการที่จะระบายความพิโรธของข้า
ถอย
Enemy legendary. Shut down.
การทุบหน้าเจ้าอย่างรุนแรงคือมารยาทของข้า กระโดดทุบ
You have been defeated.
An ally has been defeated. An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
ใจเย็นๆเรา ชนะได้นะ ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
An enemy has been defeated. Your tower has been destroyed.
จดจำเทวอานัสไว้ให้ดี
รวบถอยก่อน
ข้าเพิ่งจะอุ่นเครื่อง ย่า รา ย่า
An enemy has been defeated. An enemy has been defeated.
ทุยอย่ามาแย้มกับกระทิง
An ally has been defeated.
ย่า
ถอย
ระวังเขาของข้าให้ดี เฮ้ย ถอยมาให้หมดกระทิงดุมาแล้ว
An enemy has been defeated. Your team has destroyed a tower. Ultimate.
skill ultimate ยังไม่พร้อม
ระวังเขาของข้าให้ดี
You have been defeated. An ally has been defeated.
ขอโทษด้วย ถอยก่อน
ปกป้องเอทานอร์เยี่ยงชีพ
ถอย
โอหังนัก
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว skill ultimate ยังไม่พร้อม
An enemy has been defeated.
หลีกไป
Your team has destroyed a tower.
แม่ข้าจะดูบ้าคลั่งแต่ข้ากินมังสวิรัตินะรู้ไหม หยัว
เอช พี เหลือน้อยแล้ว กลับบ้านก่อน
Your team has destroyed a tower. Enemy ultimate.
ข้าต้องการที่จะระบายความพิโรธของข้า ทุยอย่ามาแย้มกับกระทิง
ถอย skill ultimate ยังไม่พร้อม
Ultimate.
ฉันขอ buff นะ ขอบคุณ
An ally has been defeated.
ขอโทษด้วย
Infinite Slayer has appeared. Prepare for the
Shut down. Onslaught.
ถอย
Enemy ultimate. Enemy double kill. Double kill.
สุดยอด
Your team has destroyed a tower. Enemy triple kill. Triple kill. Ace.
Nice assisting. Nice assist.
Your tower has been destroyed.
อิกดราซิลให้พลังแก่พวกเราหลีกไป
รวมตัวระวัง Dark Slayer ให้ที
An enemy has been defeated.
การทุบหน้าเจ้าอย่างรุนแรงคือมารยาทของข้า
รวมตัว
An ally has been defeated. Shut down.
An enemy has been defeated.
ถอย รวมตัวระวัง Dark Slayer ให้ที
ระวังเขาของข้าให้ดี
Your tower has been destroyed.
รวมตัว
ชั่ว
An enemy has been defeated.
ป้อมในของเราถูกโจมตี
ช่วงเวลาโกรธของข้าละ
Your tower has been destroyed.
เฮ้ยอย่ามาแย้มกับกระทิง
An enemy has been defeated.
ระวังเขาของข้าให้ดี
Your team has destroyed a tower. Ultimate. Double kill. An ally has been defeated.
Nice assisting.
ป้อมศัตรูแตกหมดแล้ว
การทุบหน้า
Team has destroyed a tower.
คือมารยาทของข้า
An enemy has been defeated. Bloodbath.
ครับก็จบลงแล้วนะครับ เป็นไงกันบ้างครับ ก็ชนะได้แบบหืดจับเหมือนกันนะครับ เกมนี้ต้นเกมเล่นกันไม่ได้นะครับ late game พอรวมตัวกันได้ก็เริ่มเก็บ object เก็บอะไรตีตื้นแล้วก็ชนะได้นะครับ เกมนี้ผมก็ได้เหรียญรับเหรียญเงินแทงมานะครับด้วยสกอร์ สิบจุดเก้า ครับ เอ็ม วี พี ก็ตูเลนรับไปนะครับ สกอร์ของผมในเกมนี้นะครับ อ่า ค่าสามตายเจ็ด assist ไป ยี่สิบเอ็ด นะครับ ส่วนสกอร์ทีมรวมเป็น ยี่สิบเก้า ต่อ สามสิบ นะครับ สกอร์ทีมรวมก็ตีตื้นขึ้นมาจนตีเสมอได้อยู่นะครับ สูสีอยู่เอาละครับเพื่อนๆคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ ผมจะตอบทุกคอมเมนต์ครับ ส่วนคลิปนี้ขอลากันแค่นี้ก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ